เราที่สวัสดีพี่น้องอีกคือเก่านะครับผมมาเจอกับผมอีกแล้วกับการวางแนวทางนะครับลาวพัฒนาในมาชิกประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม หกสิบเจ็ด ในมาชิกนะครับผมเนาะอ่ะก่อนอื่นมาที่ขอสวัสดีนะครับแม่แม่พี่พี่สมาชิก เอฟ ซี ครับประจำเราขอสวัสดีนะครับพี่พี่สมาชิกผู้ที่เข้ามาติดตามใหม่ยินดีต้อนรับสู่ช่องบ่าวทีพารวยกับแนวทางลาวพัฒนาในมาชิกก็ตามกันต่อพวกกันต่อสู้กันต่อกับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวัน จันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคมในมาชิกนะครับเนาะสิบสี่ สิบห้า สิบหกนะครับนะครับใกล้เข้ามาแล้วนะพี่มาชิกสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมเนาะสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยในมาชิกนะครับผมสรุปโค้งสุดท้ายให้เรียบร้อยแล้วสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะมั่นใจคือเก่าเด้อสำหรับงวดนี้ในมาชิกถ้าใครชื่นชอบแนวทางรัฐบาลไทยก็อย่าลืมไปติดตามรับชมนะครับสำหรับชุดเม็ดเดียวก็นะครับวันที่สิบห้าตอนเช้าเดี๋ยวผมจะส่งเข้าไปในบ้านนะครับสำหรับ เม็ดเดียวรัฐบาลไทยก็มั่นใจคือเก่านะนะครับก็คอยติดตามนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะเวลาผมอัปโหลดคลิปใหม่ๆที่มาชิกจะได้ไม่พลาดแนวทางเด็ดๆและก็ปั๊ว ปังๆจากบ่าวทีได้มาชิกนะครับสำหรับในรอบวันจันทร์นี้นะมาชิกนะครับวันที่ สิบสามเนี่ยผมก็มีแนวทาง ธูปมงคลนะครับ กุมารไข่ด้วยในมาชิกสำหรับพี่ๆสมาชิกคนไหนที่ ที่ชอบแนวทางธูปมงคลในมาชิกนะครับเนาะโอ้โหนะครับก็ คอยติดตามด้วยกันในมาชิกนะครับสำหรับรัฐบาลไทยเนี่ยนะครับธูปตะไคร่นี่นะครับ มาบนมาล่างเลยสำหรับแนวทางเลขธูปตะไคร่ในมาชิกสำหรับรัฐบาลไทยนะสำหรับเราพัฒนาให้ชื่นชอบก็อย่าลืมติดตามรับชมนะครับนะครับอ่ะนะครับ มาดูคำเตือนนิดหนึ่งในมาชิกเราค่อยไปสรุปผลกันว่าเป็นอย่างไรสำหรับแนวทางลาวพัฒนาในรอบที่ผ่านมาเนาะนะเป็นสูตรเป็นแนวทางในมาชิกนะครับแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อนะครับเด็กต่ำกว่าสิบแปดปีผู้ปกครองควรพิจารณาดูแลใกล้ชิดในการรับชมเนาะไม่สนับสนุนการพนันใดๆทุกชนิดนะสำหรับพี่สมาชิกคนไหนที่ชื่นชอบแนวทางสะดวกผมเนาะนะครับเออนะครับ เอ ที จี เจ็ดแปดเก้านี่มาชิกนะครับเนาะหรือจะเข้าตอนไลฟ์สดผมได้เหมือนกันนะ สิบเก้านาฬิกาเด้อนะครับผมไลฟ์สดให้จนากิจเต็มคือเก่านะครับสำหรับสายด่วนลาวพัฒนาเนี่ยมาชิกได้มาคุยมาทักทายกันเนาะอ่ะนะครับมาดูรอบที่ผ่านมาเลยเนี่ยมาชิกสลับลาวพัฒนาผมในรอบที่ผ่านมาเนาะนะครับ อ่าวันที่สิบนะครับเนาะผม ให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับในรอบวันที่สิบที่ผ่านมาผมให้หนึ่งกับเจ็ดนะนะครับผมเนาะนะครับเออในมาชิกนะสรุปผลนะนะครับอ่าเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งห้าห้าในมาชิกเจ็ดสองหนึ่งหนึ่งห้าห้านะครับโอ้โหนะครับเนาะนะครับแล้วก็หน้าไลฟ์ในผมฟาดที่หนึ่งนะใครได้ชมไลฟ์สดผมในรอบที่ผ่านมาเนาะหน้าไลฟ์ในผมฟาดที่หนึ่งผมอ่าผมบอกว่าหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยนะครับระวังเบิ้ลให้ด้วยนะนะครับระวังเบิ้ลเบิ้ลด้วยจับหนึ่งกับเจ็ดเนี่ย อ่าบางทีเนี่ยบางพี่สมาชิกบางคนบอกหนึ่งกับเจ็ดเนี่ยอ่าถ้าจับ หนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดอะไรประมาณนี้เพราะว่าอ่าก็เป็นตัวแทนเบิ้ลเหมือนกันนะหนึ่งหนึ่งเจ็ดเจ็ดในสมาชิกนะครับเนาะนะครับแต่ผมให้ระวัง ผมจับเบิ้ลให้หนึ่งหนึ่งกับเจ็ดเจ็ดนะสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยมาชิกนะครับสรุปผลก็คือหนึ่งหนึ่งห้าห้าเนาะนะครับของผมเข้ามาที่หนึ่งหนึ่งนะนะครับสำหรับแนวทางสูตรในมาชิกนะครับเนาะนะครับนะ นะครับเออนะมาชิกอ่ะ นะครับมาห้าที่หนึ่งหนึ่งนะนะครับเออ <coughs> ขออภัยด้วยนะที่มาชิกเสียงแหบๆนะครับ อ่ะนะครับสรุปมาหนึ่งหนึ่งนะครับสำหรับแนวทางผมในรอบที่ผ่านมานะเออในมาในทางเบิ้ลนะครับเออนี่นะนะครับ แล้วก็รับฟาดหนึ่งด้วยนะครับหน้าไลฟ์สดผมฟาดหนึ่งนะเดี๋ยวให้ดูสายด่วนด้วย เออนะครับเนาะอันนี้หนึ่งนะหนึ่งลง มาหนึ่งหนึ่งในมาชิกนะครับเออชุดนี้เนาะนะครับเออนะครับ นะครับถือว่าโอเคอยู่สำหรับในรอบที่ผ่านมาอ่ะมาดูสายด่วนผมนะครับ สายด่วนนะครับสายด่วนนะนะครับเออนี่คือสายด่วนผมในรอบที่ผ่านมานะนะครับผมฟาดหนึ่งเหมือนกัน นะครับในรอบที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเออผมมาวงสายด่วนให้ด้วยนะสมาชิกนะครับเน้นหนึ่งนะฟาดหนึ่งนะครับหน้าไลฟ์สดเนาะนะครับเออนะครับสมาชิกบอกว่า นะครับหนึ่งกับเจ็ดผมฟาดที่หนึ่งนะในรอบที่ผ่านมานะ อ่ามั่นใจว่าหนึ่งต้องลงนะสมาชิกก็เลยมาเน้น วงให้ด้วยนะครับสำหรับรอบที่ผ่านมานะเออเน้นวงให้อย่างนี้เลยปกติผมจะไม่วงให้นะนะครับเออแล้วผมก็จับหนึ่งกับเจ็ดคู่กันด้วยนะสมาชิกนะครับและผมก็ให้ระวังเบิ้ลไว้ด้วยนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมานะนะครับเออนะสมาชิกนะเนาะนะครับนะครับ ก็ข้องใจหนึ่งนั่นแหละในสมาชิกแล้วก็ข้องใจเบิ้ลด้วยนะครับเนาะอ่ะสรุปก็คือในสมาชิกนะครับแนวทางผมเนาะนะครับแต่นี้งานที่หนึ่งนะแต่ว่าไม่ไม่ได้จับหนึ่งหนึ่งแต่ว่าจับหนึ่งเจ็ดเนาะแต่เราเน้นหนึ่งให้สรุปก็คือมาในเบิ้ลนะหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะแต่ห้าห้าไม่ได้จับนะมากันหนึ่งกลางวันไม่ลงเนี่ยสมาชิกสามหกเก้าไม่ลงนะครับสำหรับในรอบที่ผ่านมาอ่ะนะครับก็ทำเต็มที่แล้วสำหรับในรอบที่ผ่านมาเนาะมาในเบิ้ลนะสมาชิกนะครับเนาะสำหรับสายด่วนก็สิบเก้านาฬิกาเหมือนเดิมเด้อก็คอยติดตามกัน นะครับ จากนั้นจะเต็มคือเก่านะครับสำหรับในทางสายด่วนเนาะอ่ะ ขอลงรายละเอียดงวดนี้กันเลยเนี่ยมาเช็คตัวเลขกันเลยนะครับสำหรับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่อ่า สิบสามเด้อมาเช็คนะครับผม นะตามกันต่อนะครับ พร้อมกับเสียงแหบๆขออภัยด้วยนะมาเช็คนะเนาะ คัดจมูกช่วงนี้นะครับอ่าลาวพัฒนาเนาะ ลาว นานะนะครับลาวพัฒนาวันนี้เอาวันนี้หน่อย เออนะครับวันที่ สิบสามเด้อ ทับ อ่าห้าทับหกเจ็ดนะนะครับเนาะมีจีใหม่ด้วยนะครับเนาะนะครับยังไงขอให้เดินดีนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับ <coughs> เก็บปากกาสีแดงก่อนใจร่มๆเด้อนะครับเนาะเออนะครับ อ่ะมาดูตัวเด่นผมนะให้มาเช็คสลับสายวิ่งสายรูดนะนะครับ เด่นผมให้ตัวนี้นะครับงวดนี้เนาะนะครับ อ่า ห้ากับเก้านะห้ากับเก้านะระวังหกนะสมาชิกนะครับระวังหกด้วยเด้อนะครับ นะครับเก้าจะลงอีกไหมนะครับห้าจะลงอีกไหมนะสมาชิกนะครับ <coughs> ในรอบที่ผ่านมานะครับหกกับเก้ามาสองอ่ะสามรอบเลยแต่ก่อนเนาะนะครับพอหยุดหกกับเก้านี่สมาชิกมาเบิ้ลเลยนะสมาชิกนะครับหนึ่งหนึ่งห้าห้าเลยนะครับอ่ะฉันชอบแค่ไว้จดไว้นะสมาชิกสำหรับ ในตัวเด่นนะสำหรับสายวิ่งสายรูดนะแล้วก็มาตามกันด้วยสองตัวเด่นเด่นสองตัวนะครับ สอง ตัวเด่นนะ สองตัวเด่นเด่นสองตัวมีนะครับ อ่า ห้าหนึ่งนะนะครับ ห้าสองนะ ห้าสามนะนะครับ อ่า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์นะนะครับสำหรับ <coughs> ในจับคู่เด่นสองตัวผม อ่าสำหรับเป็นตัวเด่นสองตัวผมอ่าผมให้ห้าห้ากับเบิ้ลเบิ้ลไว้อีกนะห้าห้ากับเก้าเก้าสิเออไม่ใช่เบิ้ลเบิ้ล ให้แนวทางเบิ้ลไว้อีกนะครับสำหรับงวดนี้เนาะนะครับเออจะลงอีกไหมเบิ้ลในมาชิกยังไว้ใจไม่ได้นะครับ สำหรับแนวทางเบิ้ลลาวพัฒนาเพราะลาวพัฒนานี่ชอบมาซ้ำๆนะต้องระวังไว้ด้วยนะสมาชิก เออนะครับเนาะอ่ะมาดูตัวเน้นผมเลยแล้วกันในมาชิกห้าเก้าเก้าห้านี่จับคู่ได้เลยนะนะครับเออติ๊กหน่อยระวังหกเออติ๊กไว้นิดหนึ่งระวังเฉยๆนะไม่ได้บอกว่าตัวเดียวกันนะครับอ่ะนะครับห้าหนึ่งห้าสองห้าสามนะนะครับเก้าเจ็ดเก้าแปดแล้วก็เก้าศูนย์ยังไงขอให้มาตัวเน้นเด้อนะครับเนาะนะครับเออ เบิ้ลลงงวดก่อนศูนย์จะลงไหมงวดนี้นานในสมาชิกนะครับเนาะแล้วก็ ห้าสองสองห้าในสมาชิกนะครับเนาะอ่ะจะชอบแค่ไว้จดไว้อันนี้ระวังหกด้วยเด้อพี่สมาชิกนะครับเนาะอันนี้ให้แนวทางเบิ้ลไว้อีกนะสำหรับรอบนี้นะสมาชิกนะครับเบิ้ลลงนี่พี่น้องจะลงหรือเปล่าอันนี้ต้องมาพิจารณากันนะสมาชิกนะครับสำหรับลาวพัฒนางวดเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวมาคุยกันนะสายด่วนด้วยนะครับไลฟ์สด สิบเก้านาฬิกาเนาะอันนี้ขอโชคดีกันสำหรับชุดจับคู่เด่นสองตัวนะครับ ระวังหกกับเก้าด้วยเด้อนะครับ อ่านะครับอ่ะแล้วมันตามกันด้วยสามตัวเด่นเนาะ สาม สามตัวเด่นนะ สามตัวเด่นสามตัวนะครับ อ่า สองห้าสามนะนะครับ อ่า เจ็ดเก้าแปดนะแล้วก็อ่า แปดเก้าศูนย์นะนี่เลยนะครับเนาะสำหรับในชุด สามตัวเด่นในสมาชิกนะครับ <coughs> นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิกคนไหนที่จะแคปนะรอแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะให้แคปนะนะครับเดี๋ยวผมจะนับให้แคปนะครับเพราะเวลาผมอธิบายเนี่ยผมจะมือผมจะแควกไปแควกไขว้มานะนะครับอ่ะนะครับ ผมย้อนอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับลาวพัฒนาผมนะประจำวันที่ สิบสาม พฤษภานะครับซึ่งตรงกับวันจันทร์ด้วยนะสมาชิกห้าเก้าเก้าห้านี่จับคู่ได้เลยในสมาชิกนะเนาะนะครับจับคู่ได้เลยนะบางครั้งมันมาเป็นคู่นะนะครับห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าศูนย์นะผมเน้นให้ห้าสองกับเก้าศูนย์ในสมาชิกนะครับยิ่งตัวเน้นต้องระวังหกด้วยเด้อนะครับเอานะครับผมให้ระวังเบิ้ลไว้อีกสลับงวดนี้เนาะห้าห้ากับ เก้าเก้าด้วยใครจะการเบิ้ลไว้ก็ดูด้วยกันในสมาชิกนะครับเนาะนะครับเอานะครับชื่นชอบแค่ไว้จดไว้นะสลับในชุดจับคู่เด่นสองตัวขอโชคดีกันแล้วก็สามตัวเด่นก็มีสองห้าสาม เจ็ดเก้าแปดแล้วก็แปดเก้าศูนย์นะครับเนาะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางลาวพัฒนาผมประจำวัน ที่สิบสามนะครับผมอ่ะแคปได้เลยในสมาชิกห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่ะนะครับขอโชคดีกันนะครับเนาะอ่ะเดี๋ยวผม ไม่เขียนเด่นตารางก่อนไอ้ไม่ใช่เด่นตารางสิ ผมจะไม่เขียนกำลังวันนะอันนี้กำลังวันผมจะ มาเจอกันหน้าไลฟ์สดนะผมจะไม่ให้ตรงนี้นะเนาะเวลา สิบเก้านาฬิกาเด้อนะมาทักทายพูดคุยกันนะครับมาลุ้นแนวทางกันว่าเป็นอย่างไร นะครับสำหรับอ่าหน้าไลฟ์สด สิบเก้านาฬิกาเนาะนะครับ อันนี้จะมาเขียนอ่ากำลังวันในรอบวันจันทร์ในมาชิกนะครับเนาะอ่ะนะครับก็จะประมาณนี้สำหรับแนวทางผมในวันที่สิบสามเนี่ยขอให้มาสองโตสามโตเด้อวันนี้จะได้โป๊ะปังๆกันนะครับนะครับอ่ะอย่าลืมนะสมาชิกนะครับเนาะรัฐบาลไทยผมสรุปโค้งสุดท้ายให้เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มีแนวทางยูทูบด้วยนะในรอบวันจันทร์อย่าลืมติดตามรับชมนะครับใครจะเข้าห้องเรียน สิบเก้านาฬิกาหน้าไลฟ์สดนะครับเท่านั้นนะนะครับให้เข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับโชคดีเป็นของทุกคนนะครับไว้เจอกันตอน สิบเก้านาฬิกาไลฟ์สดสายด่วนในสมาชิกนะครับขอบคุณทุกการติดตาม ไปเจอกับผมคลิปต่อไปสวัสดีนะครับ